คือแบบพี่เราไม่ได้อัดมา 9 เดือนแล้วอะ <laughs> ผมจำอะไรไม่ได้แล้วอะผมได้เอาชีวิตรอด 800 วันในโลกพลังงาน ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะทำโลกพลังงานกันแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นยังไง และผมจะทำอะไรต่อ มาดูกัน เนื่องจากการเล่นโลกพลังงานครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้ว เราเลยจะทำการเก็บ quest ให้ได้มากที่สุด วันที่ 1 เอ้ยไอ้วันที่ 6 เอ้ยวันที่ 701 เราก็เลยเริ่มดูตั้งแต่หมวดแรกว่าตอนนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนอื่นเลยเข้ามาก็จัดของให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็พบว่าต้น sugar cane ของเรา มันก็ยังสูงได้อีก จนถึง800วันสุดท้าย ผมว่าผมปลูกตั้งแต่100-200 วันแรกเลย คือเรื่องราวมันผ่านมานานมาก ก็ใช้เวลาเล่นประมาณ 500 กว่าวันนะครับผม คือชีวิตจริงนี่แหละไม่ใช่ในเกม ซึ่งก็ถามว่าเล่นจบไหมก็ไม่จบด้วย เพราะผมคิดว่า quest ที่เราทำในรอบนี้ก็ไม่น่าทำได้หมด แต่ก็ขอทำให้ได้มากที่สุดละกัน ก่อนอื่นเลยในหน้าต่างแรกเนี่ยเราเหลือแค่ไอตัวทอสยักษ์นะครับผม ซึ่งมันเป็นตัวที่พอปักปุ๊บมอนจะไม่เกิดในระยะ 64 บล็อกเนาะ แล้วผมก็เกมดับอีกแล้วนะครับ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมไม่เล่นต่อไงล่ะ โอเคผ่านไปนานนมแล้วกลับมาดูสูตร craft กันต่อนะครับ สูตร craft เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับผมจนไปถึงอันกลางเนาะ Interdiction Torch มันใช้ item อะไรประหลาดๆหลายอย่างนะครับผมซึ่งเรายังไม่มีนะครับ แล้วมันก็ไม่รู้ด้วยว่าหาจากที่ไหนเนาะ ก่อนอื่นเลยตั้งแต่ไอ้ Bat Wing เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันทำมาจากอะไรหรือยังไง เพราะว่าผมรู้สึกผมเจอค้างคาวบ่อยมาก แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้อะไรเลยทั้งที่มันเป็นปีกค้างคาวไม่ใช่หรอตามชื่อ ผมก็พยายามนั่งฟาร์มม็อบอยู่นานนะครับผมแล้วก็พยายามจับตัวอย่างสัตว์มาแล้วก็เราจะมาปั๊มกันนะครับ นี่แหละคือตัวค้างคาวที่ผมพูดถึง แต่ผมฆ่าไปก็ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ Bat Wing อ่ะมันคือ Wyvern Wing อ่ะคือมันเหมือนค้างคาวมากเลยนะ สรุปไอ้เจ้านี่ไม่ใช่ค้างคาวเหรอเดี๋ยวนะไม่เคยมีค้างคาวในโลกพลังงานด้วยหรือยังไงกัน แล้วแต่ที่เราลองฟาร์มไปสักระยะหนึ่งนะครับก็เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ได้เลย ผมก็เลยเข้าไปตามหาใน Nether นะครับแล้วก็พบว่า Nether มีแต่ความว่างเปล่านะครับผมวิธีการแก้ไขของเราก็คือเราจะปูพื้นที่ให้มันเกิดนะครับหวังว่าจะมีตัวอะไรเกิดบ้างแหละผมว่านะหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าผมท้อกับอันนั้นมากเลย ผมเลยข้ามไปอันอื่นต่อนะครับก็คือเขาให้สร้างน้ำทะเลนะครับใช่มันชื่อ sea water อ่ะเจะผมเรียกว่าอะไรล่ะเราก็มาดูนะครับผมว่ามันทำงานยังไงนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยใช้ soul sand จะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำแม่มดก็คือ witch water แล้วถ้าเกิดว่าใช้ soul blaze เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำทะเลนะครับก็มันคล้ายๆทรายแหละไว้702นะครับเราก็ได้ทำการทำทรายกันนั่นเองและแล้วเราก็ได้น้ำทะเลมานะครับถามว่าทำอะไรผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเอาไปกินก็ไม่ได้ ผมก็งงต่อมานะครับก็คือทำตัวโดนะครับมันชื่อโดจริงๆมันคือตุ๊กตานั่นเองซึ่งก็ตุ๊กตาเนี่ยเหมือนเป็นตุ๊กตาสัตว์นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนร่างมันได้ด้วยเนาะสมมติตุ๊กตาชาวบ้านเนี่ย villager เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นแม่มดได้ creeper ก็เป็นชาย creeper อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับซึ่งหลักการครับก็คือใช้ตัวของดินเหนียวในการทำตุ๊กตานั่นเองเราก็เลยทำออกมาให้ครบนะครับผมว่าเราก็ได้ของรางวัลมา ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็ผ่านไปนะครับคือถ้าถามว่าจริงๆอ่ะ quest ที่เขาทำมาคือเขาทำมาให้เราเล่นสิ่งนั้นด้วยแต่ว่าผมไม่เล่นอ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวทำไมมานะครับมันใช้ปลานะครับท่านผู้ชมไหนๆที่เราจะทำปลานะครับเราต้องไปใช้เครื่องร่อนแบบน้ำก่อนมันเป็นเครื่องร่อนแบบน้ำด้วยคือผมเห็นมานานแล้วล่ะแต่ผมไม่คิดว่าแบบสักวันเราต้องใช้มันอ่ะสุดท้ายก็คือมันมาถึงแล้วเนาะก็ craft บนนั้นเลยนะครับผมเพราะว่า item หลายชิ้นเนี่ยมันไม่คุ้นเคยกับเราเลยนะครับจนหนึ่งผมงงว่ามันคือ mod เดียวกันไหมใช่แล้วมันคนละ mod กันไอ้บ้าเอ้ยตอนนี้เราก็ได้ ตัวของที่ร่อนน้ำมาแล้วนะครับผมขอเรียกมันว่าที่ร่อนน้ำแล้วกัน แล้วผมก็ย้ายมาในเกาะฟาร์มนะครับ แล้วก็เรามาเริ่มประดิษฐ์กันได้ ก็เลยมันต้องใช้หนอนด้วยนะครับ แล้วก็ใช้น้ำด้วยคำถามคือมันทำงานยังไงวะต้องใส่อะไรอีกอะตรงนี้เขาใส่ flower pot ไปหรือเปล่า ผมก็ลองทำให้น้ำมันอยู่ล้อมรอบดูดูซิมันทำงานหรือยัง และก็ใช่ครับมันทำงานแล้วทุกคน โอเค คืออยู่ดีๆมันก็ตกปลาให้เลยอ่ะมันเป็นเครื่องตกปลาอัตโนมัติออกมานะเราก็เลยทำไปเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาเราทำตัวที่ชื่อว่า worm bin นะครับ ก็คือเป็นตัวที่เรายัดพวกผลไม้เข้าไปเนี่ย แล้วมันจะออกเป็นหนอนนั่นเอง ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเหยื่อล่อให้มันนั่นเองนะครับผม เพราะว่าปกติตกปลาก็คือใช้หนอนเนาะ ต่อมานะครับผมไปดูเกาะเก็บลาวาของเรานะครับ ผมรู้สึกว่าเราได้เขียนแคปชั่นอะไรมากมายเลย ซึ่งผมก็ขอไปแต่งเติมแคปชั่นมันหน่อยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าการประกวดการเขียนแคปชั่นวันนี้จะเป็นอย่างไร และก็เขียนไม่เท่ากันด้วยนะครับทุกคน เอาเป็นว่าไป
อีถ้าเธอไม่ชอบโคโรนามาชอบไบโพล่าอย่างเราไหมเช
ใครมันเป็นคนเขียนวะ แล้วหนึ่งผมให้มันนี้อันนี้มันเหลืออันหนึ่ง
เออเพื่อให้ความคิดสนุก
เอ้ยไอ
เพื่อให้คลิปนี้สนุก
เราอ่านดูก่อนนะ
อยากขี่ม้าโพนี่ไปดาวอังคาร
แล้วคือเรามีเงื่อนงำไว้นะตอนพูดอ่ะเอ้ยนี่
ไปดู อะไรเนี่ย
แมปบาย
ลุงตู่
ลุงตู่ เอาออกก็นึงนะ
ปกติตอนแรกมันจะมีอยู่รอบหนึ่งป้ายเต็มไปหมดเลยไปไหนหมดวะทุบไปหมดเลยวะ
200วันอ่ะลบหมดแล้วพี่ เฮ้ย นั่นไง
นั่นไง เอ้แต่เราไม่ได้ใช้แล้วนี่อันนี้
ตอนแรกผมนึกว่าลงปอดพี่ แล้วเดี๋ยวเราจะให้คนดูบอกกันว่าอันไหนแซดกว่ากัน โอ้ย เผลอ90เราต้องคิดสดๆนะพี่ห้ามแบบเขาเรียกว่าไงวะ เราห้าม search เน็ตมันพี่มันความสูงมันพี่ดูความ <laughs> โอ้ยมันจะมีความอะไรที่มันทำได้เหมือนกันไหมเนี่ย
โทษทีอ่ะถึงกูจะไม่มีแฟนแต่
เสร็จแล้วขออ่านของพี่นะอันแรกแป๊บหนึ่งช้าๆแป๊บนึงนะผมรีกันรีไงวะอ่ะรีอันแรกคือ โอ้ยเผลอเกาสวยเหี้ย อยากได้กีตาร์ ขอเสียบได้เปล่าอยากได้กีตาร์ รักนะจีบีแล้วดูของผมพี่
รักนะบจีเอ็กซ์อะไรวะไหน
แล้วดูของผม
ถ้าเราเป็นแฟนกับเขาไม่ได้ขอเป็นแฟนเก่าคนโปรดละเย้ อะไรเนี่ยเอ้ยเย็นหลูมองมองมองเธอจะคิดถึงเราไหมไม่รู้แต่เราคิดถึงเธอเย้ เราสัญญากันแล้วว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเย้สัญญาลุงตู่ที่อยู่บนป้ายอันแรกอะนะ
โอเค ช่างมันเถอะครับทุกคน เรามาซ่อมเครื่องผลิตลาวาดีกว่า ผมเพิ่งรู้ว่าเหมือนมันทำงานได้ไม่เต็มที่นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมเลยทำการ ทุบๆวางๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือใช่มันได้แล้ว ผมไม่แก้ท่อข้างล่างข้างบนคือสรุปคือผมแทบจะโละท่อใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้เอาว่าตอนนี้มันก็ได้ทำงานอย่างที่ผมต้องการละต่อมาในวันที่6นะครับผมจำได้ว่าตัวหลอดความเย็นของเตาปฏิกรณ์เราเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับผมเลยคิดว่าตอนนี้มันเพียงพอแล้วผมเลยไป craft เพิ่มนะครับผมแล้วก็มาต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าใช้ของมหาศาลมากถ้าไม่ได้เล่นเครื่องร่อนผมก็คงไม่รู้แล้วล่ะว่าเราจะทำยังไงเนาะวันที่707ต่อมาผมก็ได้เห็นแล้วว่าไอ้ที่เครื่องร่อนเรามันมีปัญหาน่ะมันไม่ใช่ว่าเราทำไม่ดีหรืออะไรแต่ว่ามันเหมือนมันมีตัว item ใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งตัวระบบมันคัดกรองไม่ได้เหมือนว่า mod มันไม่ยอมอัปเดตตามนะครับผมเลยใช้เครื่อง auto craft เป็นการช่วยทดแทนเอาเนาะก็คือมีแร่ใหม่ประมาณแบบ cobalt crimson ประมาณนี้นะครับซึ่งมันน่าจะอัปเดตใหม่มาระหว่างที่เราไม่ได้เล่นนี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีอ่ะหรือว่าผมไปแก้อะไรวะก็ไม่รู้สิไว้708ผมก็ได้ซ่อมเครื่องต่อแล้วก็มีการปรับเครื่องอะไรเล็กน้อยด้วยเนาะวันที่9ผมคิดว่าผมจะแก้เครื่องแค่นี้แหละเพราะมันเสียเวลาแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยมันมีปัญหาทุกครั้งเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าจะสร้างมันมาทำเพื่ออะไรต่อมานะครับผมได้ท้ากับพี่มิวเอาไว้ว่าตัวเตาปฏิกรณ์เราเนี่ยมันผลิตไฟได้เยอะเกินไปนะครับมันไม่มีวิธีที่จะล้มมันได้เนาะพี่มิวได้นำเสนอเครื่องเครื่องนึงนะครับที่เวลาที่เราจะทำมันเนี่ยมันกินไฟเยอะมากแบบคำว่าเยอะมากนี่คือเยอะจริงๆซึ่งตัวไอ้เครื่องเครื่องนี้มันก็จะเป็นที่ต้องใช้ในอนาคตด้วยเช่นกันแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนเครื่องของพี่มิวนั้นยังจะเล็กเกินไปแล้วก็ยังจะดู simple เกินไปจนมันไม่สามารถทำให้ระบบไฟเรากระทบกระเทือนได้เลยถึงแม้ว่าเราจะเปิดมันแค่ 0.5% ก็ตามนะต่อมานะครับผมข้ามไปที่ quest ตัวของ Mystical Agriculture นะครับหรือว่าตัวเมล็ดแร่นั่นเองแหละแล้วสรุปผมก็ช่วยพี่มิวประดิษฐ์เครื่องนะครับผมสุดท้ายมันก็ประดิษฐ์ไม่ได้เนาะก็คืออัตโนมือนั่นเองเครื่องนี้ซึ่งสุดท้ายผมก็ยังไม่ย่อท้อนะครับผมก็ลองคิดดูว่าทำไมมันถึงใช้ท่อต่อมาใส่อัตโนมัติไม่ได้นะครับก็เลยลองทำเป็น drawer ดูทำเป็นระบบไฟดูก็ผมว่าใช้มือเป็นอันง่ายสุดนะครับต่อมาผมก็ได้มีการ craft seed เพิ่มเติมพร้อมกับการทำแท่นเสกเมล็ดพืชที่ดีๆสักทีนะครับเพราะว่าผมปล่อยมันวางไม่ได้พื้นนานแล้วก็ตกแต่งประมาณนี้ถ้าถามว่าสวยไหมไม่สวยแต่มันเท่เพราะมันรวยนะครับผมเราไม่เน้นสวยเราเน้นรวยต่อมานะครับผมหลังจากที่เราทำเมล็ดพืชไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าอย่างหนึ่งก็คือเราจะปลูกมันในกระถางจิ๋วๆนี่อีกเหรอแล้วคือแบบมันเป็นอะไรที่โคตรสิ้นเปลืองแล้วก็โคตรดูโง่เง่าเลยถ้าเกิดว่าเราจะทำมันในระยะยาวเนาะเพราะว่ามันโตช้ามากแล้วมันก็ต้องใช้ bone meal ในการเร่งซึ่ง bone meal มาจากไหนมันมาจากการร่อนนะครับซึ่งมันไม่พอแล้วมันก็มันจะหมดซึ่งผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำฟาร์มพืชแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะครับไอตัวระบบเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันทำยังไงนะครับผมก็เลยเข้าไป Discord ไปถามเพื่อนๆนะครับว่ามันทำยังไงแล้วเขาก็เล่าให้ฟังตามนี้นะครับก็คือก่อนอื่นนะครับผมตัวระบบจะประกอบไปด้วย3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดฟาร์มแล้วมันปล่อยไว้ปลูกเฉยๆโดยไม่มี bone meal เนี่ยมันก็คงช้าและถ้าเกิดว่าเราใช้ bone meal เนี่ยมันก็คงไม่ดีแล้วฉันเลือกอะไรใช่ครับผมบัวรดน้ำแล้วถามว่าใครมันมาลดเรามี item หนึ่งที่ชื่อว่า item user นะครับมันจะทำตัวเป็นเครื่องที่คลิกอัตโนมัตินั่นเองคล้ายๆตัว clicker นั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยคือมันคลิกค้างไว้โดยเราจะให้มันคลิกโดยใช้บัวรดน้ำมันเองก็คือให้มันรดน้ำตลอดเวลาไปเลยโดยบัวรดน้ำของเราเนี่ยจะใช้แบบ supreme นะครับก็คือมันจะมีอาณาเขตที่กว้างพอสำหรับทั้งฟาร์มนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับที่ทำให้มันโตวันโตคืนด้วยความเร็วสูงนะครับต่อมานะครับผมก็คือเครื่อง harvester นะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ทำการเก็บผลผลิตให้เรานะครับผมก็คือเราสามารถเลือกอาณาเขตได้ว่าจะให้มันเก็บตรงไหนบ้างแล้วมันก็จะค่อยๆ ค่อยๆสุ่มเก็บแต่ว่าประเด็นคือเวลาเก็บไว้เนี่ยมันจะเก็บไปเฉยก็คือเก็บแล้วก็ปล่อยให้ไอเทมที่มันเหลือเนี่ยลอยทิ้งไว้นะครับซึ่งไอตรงนี้แหละที่เราจะต้องมีอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นเครื่องที่คอยดูดไอเทมนะครับตอนแรกผมก็งงอยู่เอ๊ะมันใช้ยังไงทำไมมันแปลกๆนะครับแต่ว่าผมก็ศึกษาไปศึกษามาอ๋อมันวางที่ขอบนั่นเองโอเคก็เป็นอันเข้าใจได้นะครับแล้วก็พบอีกอย่างว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยประสิทธิภาพมันดีมากเลยนะครับคือมันมีหลายขนาดเนาะซึ่งถ้าขนาดมันยิ่งใหญ่เนี่ยประสิทธิภาพมันจะยิ่งแย่นะครับแต่ว่าเราก็เลือกขนาดได้ดีแล้วกัน perfect fit ใส่ไฟใส่อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผมปรากฏว่ามันทำงานได้จริงนะครับถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมแล้วก็ตัวดูดไอเทมเนี่ยตอนแรกผมจะใช้ตัวของ absorption hopper อันเดิมนะครับแต่ว่าเราได้ไอเทมใหม่มานะครับอย่างที่ผมบอกไปมันมีเครื่องดูดที่ดีกว่านะครับเนื่องจากว่าไอตัว absorption hopper เนี่ยมันจะต้องใช้หลายอันแล้วก็ประสิทธิภาพดูจะไม่ค่อยดีนะครับรวมถึงเรื่องความสวยงามด้วยเพราะวางไปวางมาผมรู้สึกมันไม่เข้าท่าจริงๆไอตัวใหม่ที่ผมหามาได้เนี่ยมันชื่อว่า item collector นะครับผมซึ่งก็ใช้ไอเครื่องเวนั่นอีกแล้วนะครับที่มันยุ่งยากอะไอ solidification chamber อะหน้าตามันก็คือประมาณนี้นะครับทุกคนไอเครื่องนั้นอะแต่ว่าของที่ใช้เนี่ยก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเรามาทำกันเลยดีกว่าแล้วผมจะไปเอาน้ำแมกมามาจากไหนเนี่ยเอาแมกมาเข้าเตาเผาเนี่ยนะเอาแมกมาเข้าเตาหลอมได้ด้วยเว้ยผมก็แบบโอเคอะเราได้น้ำแมกมาที่แกต้องการละมาแล้วลูกจ๋าน้ำแมกมาครีมที่หนูอยากทำตามที่เขาบอกได้ไอเทมที่ต้องการมาแล้วแล้วพี่มิวก็กำลังนั่งทำไอ้เครื่องปั๊มไฟนั่นเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ผมเห็นสายมันระยงระยางยาวกว่าเดิมผมเห็นอนาคตแล้วว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับเตาปฏิกรณ์ผมแน่นอนเลยถ้าเกิดว่าเขายังขยายไปเรื่อยๆแบบนี้แต่เราก็ไม่สนใจแล้วก็มาทำของเราต่อนะครับตอนนี้ได้ item collector มาแล้วและพบว่าประสิทธิภาพมันสูงมากเลยนะครับทุกคนก็ลาก่อน vacuum hopper นะครับเราจดจำนายต่อมาก็ถึงเวลาตัวของ item user แล้วนะครับซึ่งไอเทมนี้เนี่ยเหมือนมันจะใช่มันใช้พลังงานโอเคผมตั้งค่าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาลองเปิดกันเลยและผลปรากฏว่ามันดีเกินไปนะครับทุกคนใช่คือมันแบบเพื่อนๆต้องดูเองนะครับซึ่งก็เป็นที่พอใจผมอย่างมากเลยคำถามต่อไปคือมันใช้กับตัวของ seed ใน mod นั้นได้หรือเปล่าใช่ mod มันชื่อยาวมากซึ่งผลปรากฏว่ามันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับก็คือ Musical Agriculture ตอนนี้เราก็สามารถทำอะไรได้แบบทวีคูณแล้วนะครับแต่ว่าตัวถึงตัว seed เนี่ยเวลาทุบอะมันจะไม่ได้ seed เพิ่มนะครับมันจะสามารถได้ seed เพิ่มเฉพาะเวลาที่เราใช้กับตัวของกระถางต้นไม้เท่านั้นนะครับซึ่งเราก็ต้องปลูกในกระถางไปด้วยควบคู่กันเนาะต่อมาผมก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับรวมถึงปุ๋ยแล้วก็ทำการเพิ่มเครื่องผลิต seed นะครับผมแต่สุดท้ายเครื่องนี้มันก็ไม่ได้ผลิต seed ว่ะทุกคนเอาเป็นว่าผมใช้อันเดิมซะดีกว่าเลยผมก็ไม่น่าเพิ่มเครื่องเจ้านี้มาซึ่งพอเราทำตัวปลูกพืชอัตโนมัติขั้นเทพได้แล้วเนี่ยแผนการชั่วร้ายผมก็เข้ามาเพียบเลยนะครับก็คือเราทำเครื่องผลิต bone meal อัตโนมัตินะครับรอบก่อนนะคือการผลิต bone meal อ่ะจะต้องใช้ bone meal ในการผลิต bone meal เว้ยคือเป็นอะไรที่บ้ามากและทุกครั้งที่ผลิตอ่ะมันไม่ได้ได้กำไรเว้ยแม่งขาดทุนใช่ก็คือเรากำลังขาดทุนเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าในครั้งนี้จะเปลี่ยนไปจากครั้งอื่นเราจะไม่ขาดทุนกับมันแล้วแต่ก่อนอื่นเลยผมขอ craft ตัวของ bone seed ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการปั๊ม seed นะครับผมจนมาถึงวันที่ 718 นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มี seed หลายอันอยู่ในระบบแล้วนะครับผมเพราะว่าพี่มิวเนี่ยต้องการใช้แร่ที่มันหาได้ยากมากๆนะครับเราเลยปลูกด้วยตัวของ Mystical Agriculture นั่นเองนะครับเพราะว่าไอตัว mod เนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเป็นสิ่งง่ายดายได้นะครับแล้วก็สรุปคือไอเครื่องระเบิดไฟนั่นน่ะมันก็เยอะขึ้นอีกแล้วนะครับผมรอบนี้ผมไม่รู้จะสื่อมันยังไงดีมันเหมือน Sunblast อะเออใช่มันเหมือน Sunblast นะแต่ท้ายแล้วระบบก็ยังไม่คณามือเราเหมือนเดิมนะครับรวมถึงเครื่องผลิตของเราที่ได้ประสิทธิภาพมากเกินไปนะครับแล้วก็เราก็ได้ทำเป็นตัวของเครื่อง craft อัตโนมัติด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพอมันปลูกเสร็จแล้วมันเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยของมันจะเต็มนะครับเราก็เลยนำมันไป craft เป็นสิ่งที่เราต้องการก่อนหรือถ้าเกิดบางอันที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็ดึงเก็บเข้า Ender Chest เลยนะครับแล้วก็ให้มันเก็บเข้าสู่ Compactor ในตัวของเกาะ Compactor ตามระเบียบไปนะครับซึ่งก็แต่ละฟาร์มเนี่ยเราก็ได้ทำการ set up ตัวของระบบ craft เป็นอย่างๆไปนะครับแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดเลยมันมีฟาร์มเดียวแต่ว่าแล้วนะครับผมก็ขยายเป็น9ฟาร์มนะครับซึ่งขนาดก็คือ perfect fit เหมือนกันนะครับผมไม่คิดเลยว่าตอนแรกผมออกแบบไว้เผื่อมันทำอย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็พอมัน perfect ก็ดีแล้วต่อไปเราก็เริ่ม set up ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เริ่มปลูกตัวของกระดูกแบบมหาศาลใช่ผมปลูกตัวของต้น skeleton ที่จะทำเป็น bone meal ได้มหาศาลเว้ยแล้วมันเยอะเกินไปแบบคือไอ้ระบบ craft อะไอ้เครื่อง craft อัตโนมัติอะมัน craft ไม่ทันเว้ยถึงว่าผมจะทำไงก็ตามมันก็ craft ไม่ทันนะครับเราก็เลยทำการเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำเป็นระบบที่สายระยงระยางระดับหนึ่งเลยแต่ว่าเรามีหัวแห่งโลกพลังงานอยู่นะครับผมเราก็เลยสามารถทำมันได้นะครับผมบอกแล้วว่าเราจะยุ่งกับแค่เรื่องพลังงานอย่างเดียวนะครับถ้าถามว่าเรื่องเวทมนต์เป็นยังไงมันก็เล่นอยู่แค่ไม่กี่วันอะเพราะว่าในนี้เล่นไม่เป็นนะครับตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่มมาหลายเกาะแล้วนะครับผมรวมถึงผมจะเหลือเกาะ pineapple ของผมไว้เป็น original ด้วยแล้วก็มีเกาะของแร่ที่พี่มิวอยากได้แล้วก็เกาะของ bone นะครับผมตอนนี้มี3เกาะรวมถึงว่าผมสังเกตว่าบางทีมันกระเด็นออกข้างนอกด้วยแล้วตัวของ item collector มันเก็บไม่ได้ถ้าผมจะย้ายมันก็ไม่สวยงามนะครับผมก็เลยทำการทำรั้วไว้ป้องกันเนาะตอนนี้ผมก็ได้นำไปหลายอย่างมาปลูกแล้วนะครับอย่างเช่น Nether Star แล้วก็ผมก็จะไปตี Wither มาเพื่อที่จะเอา Nether Star เนี่ยทำให้มันโตเร็วขึ้นอีกเนาะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจำเป็นแล้วล่ะเพราะว่ามันโตเร็วขนาดนี้แล้วอะเนาะเราจะต้องการความเร็วอะไรนักหนานี่คือการปลูกต้นไม้แบบ Fast and Furious ผ่านมาถึงวันที่ 727 นะครับตอนนี้เนี่ยผมอ่ะจะไปกินหมูกระทะกับครอบครัวนะครับผมโดยผมไม่อยู่บ้านเนาะแต่ว่าผมอยากให้เกมมันดำเนินการต่อนะแล้วพี่มิวก็คือเหงาด้วยเพราะว่าเราชวนเขามาเล่นแต่เราเล่นแค่ 20 กว่าวันเนาะสิ่งที่ทำก็คือเราจะให้พี่มิวแชร์จอใน Discord เนี่ยแล้วเราก็จะฉายจอเข้าไปนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะโดยตรงนี้ผมบอกก่อนว่าผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะซึ่งตอนภาคก็เราจะมาด้นสดกันนั่นเองเพื่อนๆวันนี้728 ได้เริ่มต้นขึ้นพี่มิวดูว้าวกับระบบที่ผมทำมาเลยนะครับผมขอเรียกว่าเกาะ Mystical Agriculture แล้วกันเนาะเป็นชื่อที่เพี้ยนๆดีใช่แล้วพี่เขาก็หายไปไหนไม่รู้เฮ้ยหายไปไหนอะต่อมานะครับผมพี่มิวได้ทำการฟาร์มของเพราะว่าเขาต้องการไปใช้เนาะซึ่งสิ่งที่เขาต้องการก็คือ Wither Skeleton งั้นหรือนั่นแหละครับผมเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพมากเลยผมรู้สึกว่ามันดู OP มากเลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจแต่มันก็ดีแล้วล่ะและพี่เขาก็ได้ทำการสร้างห้องห้องหนึ่งขึ้นมาที่อยู่ในห้องของฟาร์มมอนอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> คือเขาพยายามจะเข้าตัวมิติแต่เขาเข้าไม่ได้ผมนั่งดูอะไรมาเนี่ยอ๋อเขาจะตี Wither นั่นเองโอ้ <laughs> มาดูกันว่าจะตลกแค่ไหนกันนะครับแล้วที่ผมจะบอกว่าผมหายไปยาวๆเลยก็คือตั้งแต่ 721 ถึง 744 เลยนะครับแล้วผมก็ได้คุย message กับเขาเป็นระยะระยะนะครับผมแล้วเขาก็ได้อัปเดตเป็นช่วงๆเนาะแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะตลกขนาดนี้ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็ได้ทำการตี Wither แบบวอลลุ่มบารัมนะครับหลังจากที่ตี Wither อยู่ระยะหนึ่งก็ได้มีการเพิ่มจำนวน seed นะครับผมแล้วก็สังเกตว่ากล่องที่เก็บชั่วคราวของเขาเนี่ยมันได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็เลยนำเข้าตัวของคอมพิวเตอร์นะครับทำไมไม่สร้าง drawer ล่ะชั่วคราวอีกแล้ววะโอเคผมเห็นความบรรลัยแล้วนะครับพี่แกอย่างแรกเลยผม <laughs> เราสงสัยเรายังไม่ได้บอกเขาแต่คงไม่น่าจะต้องบอกก็ละเพราะเราจะไม่เล่นแล้วคือไอ้ขวดแก้วเร่งเวลาน่ะมันทำงานแค่ขวดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเอาขวดอื่นมาน่ะมันจะเริ่มแค่1วิ2วิแล้วก็เป็น1วิ2วิใหม่เรื่อยๆเนาะมันจะไม่นับนะครับต่อมาคือเขาได้ใช้ตัวของไอ้เครื่องผมขอเรียกเครื่องของเขาว่าเป็นเครื่องระเบิดเตาปฏิกรณ์แล้วกันเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขาเหมือนจะเอาแร่แต่ละแร่เนี่ยไปเจียทำเป็นอีกแร่หนึ่งขึ้นมาคล้ายๆเหมือนเอา2แร่มาหลอมรวมกันอ่ะคล้ายๆ induction smelter อ่ะแต่ว่าอันนี้แตกต่างกันตรงที่ว่ามันใช้พลังงานเยอะมากนะครับบางอันนี่คือเป็น10ล้านเลยกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งนะครับผมตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็จะมีสายมีท่อเต็มหมดเลยนะครับมีท่อจ่ายไฟแล้วก็มีตัวของคล้ายๆที่มันเป็นเหมือนเป็นท็อตสีขาวๆเนี่ยคืออันนี้เป็นเครื่องที่จะคอยยิงไฟเข้ามานะครับยิ่งถ้ามีเครื่องนี้เยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งยิงไฟเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเห็นการสร้างเขาแล้วเนี่ยผมคิดอยู่2อย่างนะครับผมไม่ลายตาก็แหลกแต่ตอนนี้ที่ผมเห็นอ่ะซึ่งมันก็เป็นทั้งคู่เลยนะครับซึ่งตอนนี้พี่มิวเนี่ยก็ได้พยายามที่จะทำลายสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าเครื่องเขาเนี่ยพังไม่ได้หรอกเขาก็เลยลองทำการทดสอบเครื่องนี้ดูนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟมันทำงานเยอะจริงๆนะครับมันใช้เป็นแสนต่อวินาทีนะครับผมถือว่าโหดระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าถามว่ายังอยู่ในการควบคุมไหมยังอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอเตาปฏิกรณ์เราที่เราตั้งไว้แค่ 0.5% เนี่ยตอนนี้มันทำงานไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ามันผลิตประมาณ100,000เหมือนกันนะครับผมรวมถึงเครื่องต่างๆที่มันทำงานอยู่ใน map ด้วยนะครับแล้วก็ตัว jetpack ด้วยที่มันกินเยอะๆก็ถือว่าไม่ทันแล้วนะครับพี่มิวก็เลยทำการเร่งกำลังการผลิตไฟนะครับซึ่งตอนนี้ไม่รู้เร่งไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่อยู่แต่ที่รู้คือเร่งเป็นประมาณ 500,000นะครับผมแล้วก็พี่แกก็ได้ทำการเพิ่มตัวของไอ้ท็อตสีขาวเนี่ยอีกผมก็ไม่รู้จะสร้างอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเล่นสร้างในเกาะเตาปฏิกรณ์ด้วยปะโถมันใช่ที่ไหมเนี่ยแล้วหลังจากที่สร้างเพิ่มนะครับผมก็มีการขาดทรัพยากรอย่างรุนแรงนะครับก็เลยทำการ craft ไปเซตหนึ่งใหญ่ๆนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่คณามือพวกเรานะครับเพราะว่าเรารวยไม่สวยแต่รวยมากขอบคุณครับเฮ้ยจะทำอะไรนักหนานานวะเนี่ยอุ้ยข้ามไปแล้วข้าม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 เอาตรงไหมผมกอวิดีโอมาจะครึ่งนึงแล้วแหละผมก็ยังไม่รู้เขาทำอะไรเลยเห็น AFK เนี่ยแล้วผมอะขอสารภาพว่าแอบเปิดเสียงเขาเว้ยเพราะว่าเขาไม่ได้ปิดเสียงแล้วแบบเขานั่งคุยกับเพื่อนเรื่อง <laughs> เขานั่งนินทาคุย <laughs> อย่าไปบอกเขานะว่าผมไปแอบเปิดฟังด่าผมแน่เลย <laughs> คนนี้โหดๆอยู่คนนี้สิ่งที่เขาทำก็คือได้ทำการเพิ่ม seed ในระบบฟาร์มของผมเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้เพิ่มไอ้ระบบทำลายเตาปฏิกรณ์ผมเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับดูกันว่าจุดจบมันจะอยู่ที่ไหนจุดจบคือเซิร์ฟมันจะดับก่อนหรือไฟผมจะหมดก่อนก็มารุ้นกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกแล้วกดทีนึงคอมแทบระเบิดนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันคือคอมผมเองนะครับคือตอนแรกแรมผมมี16แต่ว่าสารภาพที่ผมอัพแรมเป็น32เนี่ยเหตุผลเดียวคือผมจะเปิดเซิร์ฟไปด้วยเล่นไปด้วยแค่นั้นเลยใช่เหตุผลไม่มีแค่นั้นจริงๆโคตรคุ้มค่าเลยแต่แล้วก็ตามนะครับผมเพื่อนๆผมแนะนำผู้ที่มีกำลังทรัพย์นะครับแรม32กิกเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้คุณนะครับหรือไม่ก็ถ้าคุณไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรผมก็แนะนำให้คุณนั่งเครื่องบินวนรอบประเทศไทยนะครับผมเป็นรูปหัวใจเนาะจะได้ เป็นสิริมงคลนะครับผมประมาณนั้นใช่โปรแกรมมาตอมค้างมาแล้วทุกคนโอเค ผมดูซิว่าเขาเตรียมแผนนานไหมนะครับผมผลลัพธ์ก็ได้ก็คือมันกินไฟเป็นจำนวนมากแบบมากๆเลยนะครับจนวันที่746ผมได้กลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มาตรวจสอบเนาะว่าตอนนี้ตัวของเตาปฏิกรณ์ทำงานไปเท่าไหร่แล้วซึ่งตอนนี้ตามที่ผมดูมันทำงานไปประมาณ 10-20% แล้วนะครับแล้วก็ตัวไฟสุดท้ายมันก็ยังทำลายเตาปฏิกรณ์ผมไม่ได้อยู่ดีนะครับผมผลิตได้ 600,000 RF ต่อ tick นะครับผมทุกคนถ้า 600,000 มันเยอะแค่ไหนหรอคือคนปกติเขาใช้กันแค่หลักร้อยหลักพันอะ นั่นแหละแต่ว่าได้คำว่าคนที่เล่นอ่ะมันบ้านะครับผมมันเลยเป็นแบบนี้นั่นคือเหตุผลที่ผมจะเล่นมันเป็นแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วปล่อยมันเป็นตำนานแล้วกันว่าเคยมีไอ้หนุ่มโรคจิตคนนึงผลิตไฟ600,000ได้ใช้ไม่พอใน modpack นะครับคือถ้าผลิตอ่ะผลิตได้แต่คนใช้อ่ะมันใช้ได้ไหมเพราะว่าพอมียูทูบเบอร์หลายคนอ่ะผลิตใหญ่นะแต่ว่าใช้อยู่ประมาณ 0.01% นั่นแหละแต่เราอ่ะใช้ด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันส่วนเรื่องขนาดเนี่ยถ้าถามว่ามันใหญ่กว่านี้ได้ไหมเราย้อนไปก่อนในคลิปก่อนนะครับว่ามันใหญ่ได้แค่นี้นะครับมันขยายกว่านี้ไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะครับผมนี่ผมพูดเร็วไปหรือเปล่าเนี่ยหลายคนชอบคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยนั่นแหละครับผมขอโทษผมกลับมาดูฟาร์มเนี่ยผมคิดว่าการที่เราใช้รั้วเนี่ยมันไม่พอนะครับผมเลยจะเอากระจกครอบเลยเสมือนว่าเป็น greenhouse ปลอมแล้วกันทุกคนที่ผมบอกว่าปลอมเพราะว่าหน้าตามันดูไม่ค่อยปลอมเท่าไหร่เลยซึ่งพี่มิวเนี่ยก็ได้มีการอัด replay มาขิงผมด้วยว่าไฟมันศูนย์เลยนะเหลือศูนย์เลยนะอะไรงี้โอ้ไม่อะไรมันจะเท่ป่านนั้นต่อมานะครับผมเลิกมองสิ่งเล็กๆแล้วไปมองอะไรที่มัน bigger นะครับผมทุกคนแบบ bigger เราจะทำ ATM Star นั่นเองนะครับ ATM Star เนี่ยไอเทมหลักที่เราใช้ตอนนี้ที่เรามองนะครับผมก็คือเป็นแร่2แร่ที่หลอมรวมกันระหว่าง unobtainium กับ allthemodium ซึ่งแร่ทั้ง2ชนิดเนี้ยเรามีแล้วแต่การที่เราจะเอาแร่2อันนี้มันมารวมกันอ่ะมันทำยังไงเพราะว่าผมเปิดดูสูตรครับโดยใช้ mod ไอตัวดูสูตรแล้วเนี่ยมันไม่บอกนะครับว่าทำยังไงนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงเหมือนกันหรือว่าเขาลบออกจากเกมไปแล้วหรือเปล่าหรือมันเป็น bug หรือยังไงเพราะเขาเลิกพัฒนาไปแล้วอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าใดๆนะครับผมก็ได้ทำการปั่น quest ต่อนะครับผมโดยเราจะทำการเพิ่ม seed หลายๆ seed เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเอาง่ายๆครับ seed เพิ่มขึ้นมานั่นเองแหละถามว่าใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าคือได้คำว่า quest ของ Mystical Agriculture อ่ะมันให้เรา craft แทบไปทุก seed ในเกมนะครับผมก็เลยอ่ะตามใจเขาสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ทำไปนะครับ750นะครับผมได้เพิ่มอีกฟาร์มนึงขึ้นมาผมเรียกมันว่าฟาร์ม diamond ละกันถ้าถามว่าทำทำไมเช่นเคยนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็เป็นชื่อเสียงวงตระกูลให้กับพวกเรานะครับบอกว่า Minecraft แบบขับเคลื่อนใน diamond ทุกคนเราก็ได้วนเวียนกับฟาร์มต่อนะครับผมแล้วก็ที่752เราก็ได้คิดแล้วว่าเราจะปลูกพืชธรรมดาไปด้วยนะครับถ้าถามว่าปลูกแล้วได้อะไรอย่างเหมือนเดิมนะครับเป็นสิริมงคลเพราะว่าไม่มีอะไรจะปลูกแล้วอ่ะทุกคนคือสิ่งที่มันจำเป็นอ่ะตอนนี้มันมาจากเครื่องร่อนหมดแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องร่อนเรามันเยอะเกินไปนั่นเองคนส่วนใหญ่ที่เขามักจะใช้ mod เนี้ยปลูกเพราะว่าเขาไม่ได้มีเครื่องร่อนที่บ้าแบบเรานะครับใช่เรียกว่าบ้าเพราะว่ามันไม่มีคนปกติเขาทำกันนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ปลูกครบลูกฟาร์มแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มที่เก็บของแหล่งใหม่นั่นเองเนาะไอ้ที่เก็บของแหล่งที่มันใหญ่ที่สุดอะตรงนั้นแหละเราได้เริ่มใส่ของเข้าไปแล้วนะครับผมซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าตอนนี้ Compact Drawer ที่ผมนั่งทำมาเป็นชาติเนี่ยมันก็ได้ใช้แล้วนะขอแสดงความดีใจกับตัวเอง3วินาทีนะครับโอเคมากันต่อให้ทุกฟาร์มมีกระจกล้อมรอบแล้วครับเพราะว่ามันกระเด็นทุกฟาร์มเลยใช่ครับ 754 เนี่ยหลังจากที่เราเร่งกำลังการผลิตของเตาปฏิกรณ์เนี่ยมันก็ใช้แร่ยูเรเนียมเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยทำการทำที่ปลูกแร่ยูเรเนียมเพิ่มไปเลยนั่นเองแล้วก็จากอดีตเนี่ยที่มันมี compact ที่ไว้ดึงยูเรเนียมเข้าไปในเตาปฏิกรณ์เนี่ยรอบนี้ก็ให้มัน port ตรงจาก Ender Chest เลยนั่นเองนะครับและ755นะครับผมเราก็ได้เริ่มทำ quest ต่อเนาะเริ่ม craft seed อะไรประหลาดๆนะครับอย่างเช่น seed refined obsidian เนาะก็ดูเจ๋งดีนะครับทุกคนน้องขวานของเรานั่นเองใช่ขวาน refined obsidian จะอยู่กับเราตลอดไป 756 ให้อภัย 100% ตอนนี้ก็ยังดำเนินการต่อไปนั่นเองนะครับและ758เนี่ยเราก็ได้ทำการทำ quest อีกหมวดหนึ่งนั่นเองนะครับผมขอเรียกมันว่าหมวดเก็บของแล้วกันก็คือเขาให้ทำบาเรลสีทองสีฟ้าสีอะไรเต็มหมดเลยนะครับทุกคนเราก็ทำตามพี่แกหน่อยเนาะแล้วผมก็ได้ตัวอัปเกรด furnace แบบ vibranium ฮะอีหยังวะเนี่ยโอ้น่าสนใจดี แต่ประเด็นคือสุดท้ายแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามัน craft ยังไงนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ craft อะไรวะเนี่ย generator ถ่านเหรอ เต็มไปหมดเลยนะครับผม ตรงนี้มันน่าเบื่อมากนะครับผม ฉะนั้นเราจะข้ามไปจนถึงวันที่ 760 นะครับ เป้าหมายของเราชัดเจนนะครับผมก็คือยังไงเราก็จะพยายามทำตัวของ ATM Star ให้เสร็จทันให้ได้นะครับ โดยเริ่มจากการตี Wither เพื่อคาดหวังว่ามันจะ drop ของที่เราต้องการนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มทำของเพิ่มเติมนะครับที่ทำให้เราได้ torch นะครับผมแล้วก็ได้เริ่มทดลองอะไรอีกนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ขอปั่น quest กันต่อนะครับผมมันมี quest อะไรประหลาดประหลาดที่เรายังไม่ได้ทำด้วยนะครับเป็น item อะไรประหลาดประหลาดถัดมานะครับผมเราได้ทำอีก quest หนึ่งนะครับที่มันเหมือนเป็นการเครื่องขุด void เหรอ void miner มันคืออะไรไม่รู้นะครับผมก็เลยลองวางดู ผมคิดว่ามันน่าจะทำงานที่ DA นะครับจริงๆมันทำงานที่ DA ใช่แล้วเราลองวางดูก็ไม่รู้มันวางยังไงนะครับเพราะผมวางไม่ได้สักทีนะครับผมรวมถึง Energy Cell ด้วยนะครับเป็น item ที่เก่าแก่มากนะครับสมัยก่อนก่อนที่มันจะมีไอ้ที่เก็บไอ้ flux เนี่ยสมัยก่อนผมใช้ตัวของ Energy Cell ในการเก็บพลังงาน ต่อมาเพื่อให้ได้ผ่าน quest เราต้องเข้าวงการสายมูกันนั่นเองนะครับโดยมันต้องใช้ mod หนึ่งเนี่ยที่เวลาเราทำ item อะไรเนี่ยมันจะต้องใช้เลือดตัวเองในการทำนะครับก็คือดินบวกเลือดเหล็กบวกเลือดอะไรประมาณนี้นะครับหลักการง่ายๆก็คือพี่มิวโยนมีดไว้ผมหนึ่งอันโทษเองไปเหยียบบนเครื่องนี้แล้วก็คลิกขวาที่มีดซะมันก็จะเป็นการเจาะตัวเองเอื้อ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 นะครับผมแล้วก็เลือดมันก็จะหมดด้วยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราก็เจาะไปแล้วก็กินแอปเปิลทองไปนะครับต่อมาก็คือค่อยๆอัปเกรดเครื่องไปเรื่อยๆนะครับจนเราคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อเนี่ยมันน่าจะเลือดหมดก่อนนะครับเราก็เลยทำการทำที่ปรุงยานะครับผมแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างต่อนะครับแล้วผมก็ได้ทำเครื่อง craft ATM Star นะครับผมแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าจำได้ไหมว่าเราเคยพูดไปนานแล้วหรือเปล่าว่าไอการที่เราจะทำเอาแร่เทพๆ2อันเนี่ยไอ vibranium unobtainium แล้วก็ allthemodium เนี่ยถ้าจะเอาแร่พวกนี้มา mix กันเนี่ยมาต้องการให้ไอมังกรเนี่ยพ่นพลังใส่นะครับถึงมันจะกลายเป็นแร่ได้เนาะซึ่งปัญหาคือเราอ่ะจะต้องไปหามังกรก่อนโดยการหามังกรเนี่ยผมจะต้องเข้าไปในโลกโลกหนึ่งมันเหมือนโลก Nether ทุกคนผมก็บินหาอยู่นานนะครับผมบินจนเกมดับ 775 นะครับผมแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับจนไปถึง 778 เนี่ยเราก็ได้ทำการสร้างห้องของมังกรไว้ก่อนนะครับผมโดยผมจะใช้เหมือนเป็นตู้กระจกที่ สามารถปิดเปิดได้นะครับผมแบบเป็น barrier ที่ถ้าเราวางแล้วเนี่ยม็อบจะผ่านได้ไหมคนจะผ่านได้ไหมผ่านได้ทั้งคู่หรือผ่านไม่ได้ทั้งคู่ผ่านแล้วเสียเลือดผ่านแล้วผ่านไม่ได้เลยหรือผ่านได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยมันใช้ string เป็นอย่างมากนะครับโดยมันชื่อว่าโล่นั่นเองเนาะก็คือ shield นั่นเองนะครับผมได้วางข้างล่างข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมทุกคนแล้วก็ดูตามคลิปต่อนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับในคลิปเนี่ยเหมือนเขาจะใช้ไอเทมเวทมนต์ไอเทมหนึ่งด้วยนะครับผมแต่ผมมองว่าเอ๊ะมันทำยากมากเลยอะแล้วผมก็ไม่รู้มันทำยังไงด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ดูคลิปเขาทั้งซีรีส์เนาะแล้วเหมือนมาอีกทีก็คือเขาก็เสกเครื่องขึ้นมาแล้วอะผมก็งงว่ามันทำยังไงนะครับก็เลยลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นดูเนาะแล้วก็ตอนนี้ผมได้เจอมังกรแล้วนะครับผมก็เลยทำการทำที่ warp เอาไว้นะครับไอตัวของ waystone เนาะก็คือถ้าเกิดตายอะไรจะได้มาได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วผมก็ได้ทำการสังหารมันนั่นเองเนาะซึ่งก็สุดท้ายเลยคือผมตายเกิดตายเกิดบ่อยมากเพราะว่าเราทำไม่ได้สักทีนะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้ว่าเอ๊ะถ้าทำไม่ได้เนี่ยเราจะลองทำเวทมนต์เครื่องเวทมนต์ตามเขาก็ได้นะครับซึ่งไอเวทมนต์เนี้ยก็คือ mod เดียวกันกับที่ผมเสียเลือดนั่นเองแหละโดยให้เขาวางเป็นเหมือนเป็นแผ่นไล่เวทอะแล้วก็ให้เจาะเลือดตัวเองนะครับ mod มันชื่อมาโฮนะครับผมแต่ผมเรียกมันขำๆว่ามาฮอนะครับที่มันเป็นเพลงนั่นเองไม่ใช่ผมล้อเล่นเขาก็ให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเป็นผงแร่ผงอะไรต่างๆนะครับสุดท้ายเลยคือพอเขากดเนี่ยมันมีเหมือนเป็นวงเวทวงแหวนเวทเกิดขึ้นนะครับแต่ผมทำแล้วมันไม่เกิดขึ้นเนาะผมไม่รู้ว่าอ้าวต้องกด M นี่เองนะครับทำไปทำมาอยู่ระยะเวลานานนะครับผมมันเหมือนว่าเราสามารถเอาพวกแบบผงคือมันมีผงหลายอันอะผง Ender Pearl ผงเหล็กผงทองผงเพชรผง emerald อะไรอย่างเงี้ยเอามาผสมกันนะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นคาถาต่างๆนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมเจอคาถาอะไรไม่รู้ทุกคนก็คือพอกดไปกดมาปุ๊บเกมดับนะครับจบเลยใช่ดับแล้วดับอีก 787 ถึง 790 นะครับผมก็ได้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับว่ามันทำยังไงแล้วก็ลองนู่นลองนี่ลองนั่นนะครับผมซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงการศึกษาและการทดลองซะอย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะครับจน791นะครับผมมาคิดแล้วว่ามันไม่น่าทันแน่นอนเลยแต่ว่าอย่างน้อยผมก็ขอเลี้ยงมังกรสักหน่อยแล้วกันเนาะซึ่งผมเจอ key ของเรื่องนี้แล้วว่าไอตัวอุปกรณ์เวทของผมอ่ะมันใช้งานได้จริงแต่ว่ามันต้องใช้ mana ด้วยซึ่ง mana มันคือไอคำว่ามาโฮซ้ายบนนั่นแหละปัญหาคือเราไม่มี mana มากพอนะครับผมคือผมไม่รู้มันใช้เท่าไหร่แหละแต่ว่าที่รู้คือมันเด้งขึ้นเองได้นะครับแต่ปัญหาก็คือมันเด้งขึ้นช้ามากนะครับผมเขาบอกว่าให้ลองฆ่าม็อบดูให้เอาไอ้คาถาเวทนู้นไปใส่ในม็อบตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นนะครับผมสุดท้ายผมจะลองไปทดลองมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมจนถึงวันที่792 ตอนนี้พี่มิวได้มาช่วยแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่มิวไม่อยู่นะครับผมโดยผมก็ได้รู้ว่าที่มันช้าน่ะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องเร่งนะครับผมโดยเครื่องเร่งเนี่ยก็คือเหมือนเสกคาถาวงเวทบนกล่องนะครับผมแล้วก็ให้วางพวกแบบอุปกรณ์อะไรก็ได้อะไว้ข้างล่างนะครับโดยมันจะทำการเหมือนดูดวิญญาณจากอุปกรณ์นั้นน่ะมาเป็น mana ให้เรานั่นเองนะครับผมก็เลยสังเวยเป็น shovel เพชรนะครับผมก็คือมันก็ทำให้มันพังไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่ม mana ให้แก่เราเนาะโดยผมก็ไม่คิดว่ามันจะใช้แค่ 1-2 อันเว้ยคือตอนแรกมันก็เร็วแหละแต่ประเด็นคือมันใช้เยอะมากนะครับผมจนตอนนี้ไอตัวของมาโฮผมอ่ะเพิ่มเป็นหลักพันแล้วนะครับจากเมื่อกี้เป็นหลักร้อยนะครับแต่ผมดูในคลิปเนี่ยมันเป็นหลักแสนเว้ยคือเขาทำยังไงอ่ะซึ่งประเด็นก็คือผมก็ลองใช้งานไปเรื่อยนะครับผมก็เลยพบว่ามันยากมากที่จะทำไปถึงขั้นนั้นได้เนาะแต่ตอนนี้ไอมาโฮของผมเนี่ยผมก็เลยเก็บเข้าไปในตัวของเหมือนเป็นกล่องเก็บมาโฮอีกทีนึงอ่ะซึ่งกล่องมันก็มีจำนวนมากพอละผมคิดว่าจำนวนเนี้ยน่าจะพอที่จะ ฆ่าตัวของมังกรได้แล้วนะครับผมก็ได้ตามหามังกรเนาะโดยรอบนี้ผมได้มีอุปกรณ์เวทอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่มันจะทำให้ผมสามารถมองเห็นม็อบทุกตัวได้นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าม็อบทุกตัวเนี่ยมาติดสถานะเหมือนคล้ายๆ glowing ผมก็เลยทำให้ตามหามังกรง่ายขึ้นนั่นเองเนาะผมก็ได้ใช้พลังระเบิดนู่นระเบิดนี่เพื่อตามหามังกรนะครับจน 797 ผมก็ได้เจอมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยสิ่งที่เราพบเนี่ยก็คือมังกรที่เราใช้ได้นะครับต้องเป็นมังกรน้ำแข็งเท่านั้นผมก็บินไปจนเจอมังกรน้ำแข็งแล้วนะครับผมต่อสู้กันอย่างยาวนานและตึงมากเพราะว่าในตัวคลิปเนี่ยเขาจะใช้เครื่องเครื่องหนึ่งนะครับที่ไอ้ท็อตยักษ์นี่แหละที่มันจะทำให้มอนไม่เกิดเพราะว่ามังกรมันจะเสกลูกสมุนมาเยอะมากใช่เยอะจนแหลกเลยแต่ว่าถ้าเกิดวางเครื่องนั้นไปเนี่ยสัตว์ทุกตัวจะไม่เกิดยกเว้นมังกรคือมังกรก็ยังอยู่แต่ว่าทุกตัวหายหมดเลยนั่นแหละประเด็นนะครับผมสู้อยู่นานจนสุดท้ายมันไม่ drop นะครับผมทุกคนผมก็เลยรู้สึกว่าแบบคือผมท้ออะทุกคนผมหมดแล้วอะผมหมดไฟแล้วอะเดี๋ยวแล้วก็19นะครับผมก็เลยทำการ save map ไปรอบหนึ่งแล้วก็ระเบิด map ทิ้งนะครับผมแล้วก็ bye bye โลกพลังงานในโลกพลังงานนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในหลายครั้งหลังๆเนี่ยเรารู้สึกว่าการเล่นเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเราจะเริ่มต้นซีรีส์ใหม่กันดีกว่าครับรวมถึงว่าเราไม่ได้เล่นนานและเราทิ้งระยะห่างนานเนี่ยยอดวิวมันตกไปเยอะมากแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเราไม่ควรยึดติดกับสิ่งเก่าๆแล้วก็ควรไปเริ่มต้นสิ่งใหม่กันได้แล้วเนาะผมเลยจะทำการเปิดซีรีส์ใหม่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโดยผมขอ spoil ว่าซีรีส์ใหม่จะเป็นซีรีส์ mod ที่เราทำขึ้นมาเองนะครับโดยว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเละไหมไปดูกันได้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเย้